หกสามเพิ่นก็ให้
เพิ่นให้มาสองงวดแล้วบ่ เจอกันโดยบังเอิญคักเนาะมื้อนี้แสดงว่า
กล้วยทำปู
บู
เออ
เนาะ
ราคาหลายไปเลยเหรอปูว่าซั่น
เออ
สามสิบหกว่าซั่น
สามสิบหกโอ้
เฮ้ยออกเฮ้ยออกพอดีมึง
ย
โอ้ ตุตีบ่บอกไผเจ้าซื้อ
กะกะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะมื้อนี้กะอยู่กับ คุณแม่เนาะค่ะเนาะ คุณแม่นุ่ยเนาะจ้ะ เด้อตั้งกล้องก่อนพี่น้องบาทนี่ มื้อนี้ได้โอกาสดี พ้อกันโดยบังเอิญเนาะแม่ เลขแม่นุ่ยสิแตกปะเนาะงวดนี้ซะเนาะ จ้าจะเริ่มเข้าพรรษาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ อยู่กับยาสองนางเนาะพี่น้องเนาะ
หกสามเพิ่นก็ให้
เพิ่นให้มาสองงวดแล้วบ่ เจอกันโดยบังเอิญคักเนาะมื้อนี้แสดงว่า เลขสิแตกได้นี่เพราะว่า แม่ก็เพิ่งมาจากเมืองนอกเนาะค่ะ หลังจากหลายเดือนอยู่ได้เนาะบ่พอกัน
เออ
โอ้หลายเดือน
คงจะจำกันได้นะครับ
จากแม่นุ่ยย่าสองนางซะพ่อข่อยฝันเห็นย่าสองนางไปนั่งเฝ้าข่อยเนาะแม่ เออข่อยนอนอยู่ก็ไปนั่งเฝ้าว่ายมยม
เออ
ถือสะสองงวดแล้วว่าซั่นเอ้า
หายสองงวดแล้ว
มื้อนี้ได้มาไหว้
โอ้สองงวด
งวดงวด
ย่าเนาะค่ะ
งวดบางเลี้ยงเพิ่นนั่นโอ้ยหายสามหนึ่งอย่างตรงๆเลย
โอ
ปา
บ่มีผู้ซื้อนำ
้
ด
ให้หลานให้หลานสาวมาเบิ่งถ่าเบิ่งใบถ่า
ครับ
ให้หลานสาวมาเบิ่งใบถ่า
อืม
ก็มาเบิ่งอันนั้นเขาก็โทรไปหา
คุณแม่ก็ดูแล
อืม
ศาลปู่ย่าอยู่ที่นี่ตลอด
โอ้ยจักแม่นนั่นหมาหรือจักแม่นคนจักแม่นหยังเล่นนั่นข้อหักข้อขาดเมื่อนางรำก็ได้
ล่มเนาะอืม
คุณไปเอาลุงไปไปพุ่น บ่ดอกมันเป็นหมามันดื้อ
ล่มแห้งบ่
อืม
มันดื้อมันสร้างมากเลยไม่จับในเอาก็
ที่เพิ่นให้สองงวดนี่เลขจุดธูปหรือเลขฝันแม่
เลขเลขเพิ่นให้ปากเพิ่นนี่แหล้ว
โอ
ให้ปากเพิ่นนี่แหล้ว
้ให้เป็นเว้าออกปากเลย
อืมให้ปากเพิ่นนี่แหล้ว
ป๊า
ถามเพิ่นเพิ่นก็ให้
ด
อันเพราะว่ามื้อเลี้ยงบ้านนั่นอันแม่แม่แม่ส่งเพิ่นน่ะเนาะแม่ส่งเพิ่นก็ลงมาแม่สองนาง
ครับ
แม่นั่นเพิ่นก็มาแม่ยงนั่นแหมอยู่หอเทิงนั่นล่ะ
ครับ
มาแล้วแล้วก็ถามเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกเพิ่นก็บอกกับแม่นี่ล่ะเพิ่นก็บอกบอกสามหนึ่งตรงๆเลย
ครับ
หมู่ว่าเลขตัวนี้มันบ่ออกจังซี้นะเพิ่นก็เลยบ่อยากซื้อออกออกมาแล้วก็ถามว่าได้หลายปานใดตัวเงินตัวทองซั่นว่าโอ้ยฮอดบ่ฮอดบ่มีผู้ซื้อเด้แหงนหน้าขึ้นเทิงฟ้าพุ่นล่ะ
อืม
อื
งวดงวดสามหกเมื่อกี้ก็ถูกแล้วครับคุณแม่
ม
สามหกก็ได้
สามหกก็ได้
สามหกก็ได้แต่ถ้าว่ามีผู้สนใจแต่เจ้าของก็ไปซื้อกันมาสามเจ็ดพุ่น
โอ้ โอ้
<laughs>
<chuckles>
สามหนึ่งก็ได้สามหกก็ได้
โอ้
เออ
สองงวดติดแล้ว
เออ
เออ
ตุตี
ขี้ไล่อีหลีขี้ไล่ขี้ไล่กัน
ตุตีแล้วมา
ครับ
เออ
แล้วมาหาผมอยู่นี่
เออ
แล้วซุ่มเขาเจ้าได้เด้
อี
ที่นี่
นี่ซุ่มเขาเจ้าถือเขาเจ้ามาอันนี้เขาจะมันจะซื้อ
ตุตีแล้ว ตุตีแล้วย่างกายไปกันมานะแล้วเลยว่าโอ้ยโอ้ว่าฝันเห็นพ่อว่าซั่น
เออ ไป
โอ้ไหนขออนุญาตถามหน่อยคุณพ่อ
ย่างแม่ย่างแม่อืม
งวดสามงวดสามงวดสามหก
เรา
ระวังเมือน
เขาอีนางถือนี่เขาก็เห็นอยู่
เราเลย
เขาก็ได้ตีเขา เขาย่างกายมาจังใดจังใดเลข
อืม นั่น เขาอยากมาหาตายอยู่นี่
เออ
ยางมาเล่นเคยมาเล่นกันนะ
โอ้บ้านตาอยู่นี่บ่
แม่น
โอ
อัน้ อันยามมื้อคืนมาแล้วฝัน
ครับ
ฝันว่าจังใด
ฝันว่า มาซื้อกล้วยน้ำปู
บู
เออ
เนาะ
ราคาหลายไปได้เหรอปูว่าซั่น
เออ
สามสิบหกว่าซั่น
สามสิบหกโอ้
เฮ้ยออกเฮ้ยออกพอดีมึงดู
ย
โอ้
ตุตีบ่บอกไผเจ้าซื้อว่าละตู้บอกข่อยบ่มักซื้อเนาะว่าซั่นโอ้ยจะไปขอน้ำเพิ่นเฮ็ดหยังแต่
โอ้ไปขอเฮ็ดหยังสนะว่าติ
เราเว้าสู่ฟังหมู่บ้านนี่แหม
โตเดียวหนึงงวดนี้เราได้ไป
บ่เขาเว้าสู่ฟังหมู่บ้านน่ะเรียกว่าว่างั้น
พ่อ ให้หนูมาถามพ่อในเด้อว่าเพิ่นได้ตัวใดกับเพิ่นมาเอาอีกเด้อ
โอ้ยเจ้าก็บ่เว้าเนาะซั่นเนาะ
มันผู้คนสิให้ผู้คน
โอ
อืม
สิให้
บัด้นี้เพิ่นสิให้เจ้าบ่ละตู้เจ้าไปซื้อ
ได้ตัวเดียว
โอ
จังว่านั่นล่ะ
้
ให้ตัวเดียวคือบ่ซื้อเนาะแม่
มึงดูล่ะ
ให้สามหกตัวเดียวเนี่ยเหรอครับ
เนาะ
ให้สามหกตัวเดียวแล้วว่าราคากล้วยสามสิบหก
อืม
พูดน่ะว่า
เออ
บอกกับตุตีตุตีเราคนมันเฮาล่ะ
โอ้ครับผม
มึงดูล่ะ
อืมนะคะ
โอ้ย
โอ
อืม
ตุตีเราคือบ่เว้าว่ะ
้ คือบ่บอกเนาะ
อืม
ลืมซื้อหรือบ่ตั้งบ่ซื้อเราบ่เคยซื้อ
เราบ่เคยซื้อ เราบ่เคยซื้อ
โอ้
ตีน่ะ
ยตาย
อ้าวบ่เจ้าบ่ซื้อเจ้าไปขอน้ำเพิ่นนี่หยัง
อืม
<laughs> บอกหมู่แหน่ก็ใครเนาะ
<chuckles> แสดงแสดงว่าถ้าถ้ามีคนมาขอนี่ส่วนมากจะได้เลยใช่ไหมพ่อ
พวกเด็กน้อยอยู่บ้านเขาถือสามตัวตรงนั้นเห็นเขามาปลูก
เขาก็ว่าเขาเห็นอยู่นี่ดิล่ะ
เออเออ
ตรงไหนแม่
เขาเอาอยู่น้ำปูเขานี่เลยเขาก็เห็นอยู่นี่ดิล่ะ
สามตัวเลยเหรอครับ
เด็กน้อยแบบเออสามตัวมึงดู
สามตัวตรงๆเลยเขาได้
อืมพ่อ
ไอ้งวดเมื่อกี้เนี่ยนะ
สามสี่หมื่น
บ่บ่ปีที่ผ่านมา
โอ้
คันพ่ออันพ่อเราอีกให้เราขออีกให้เด้อพ่อเด้อให้เพิ่นมาออกซ่องนี่
ปลูก เขามาปลูกมันปูเนี่ย
ครับ
เลยถามเขา งวดบ่หันถือบ่ล่ะหมานบ่ล่ะซั่นแหล้วเพราะว่าถืออยู่พ่อว่าซั่นได้หลายบ่เอ้ยเนี่ยผมก็บ่ค่อยซื้อเนาะว่าซั่นมีแต่ลูกได้ สองสามหมื่น ว่าซั่น
โอ
เขาเจ้าเขาเจ้าน้ำแดงน้ำหยังเขาเจ้า
้
อ้า
ถือ
โอ้
ถ้าข่อยอยู่นี่มันคือบ่บอกข่อยยังขอเจ้า
ผ่านจากแม่ที่คือได้ขอ ขอนำเพิ่นแล้วคันได้แล้วก็คือเฮ็ดตามคำเว้าเฮ็ดตามคำเว้าเฮาขอว่าสิให้หยังเพิ่นก็คือให้คือคือคือว่าจั่งซี้นะ
เขาจะ จ้า อ
ครับ
ก็สิเป็นว่าอัน
ื ม
นี้บ่ต้องไปยากกับแม่ก็ได้จังซี้นะ
โอ้ส่วนส่วนส่วนมากคนเขาจะมาขอเองใช่ไหมครับคุณแม่
เออเออมันสิอยู่กับสัจจะของเฮา
อืม
โอ
เฮาเว้าจั่งใดเฮาเที่ยงเพิ่นก็เที่ยงนำเฮา
้ ครับ
ยาม
คันเฮาเว้าบ่เที่ยงแล้วก็
ยามเราแก่เราก็มาเอิ้นแม่ก็ได้เนาะพามาแก้เนาะ
นะ เออ เออ อันเออส่วนส่วนมากคันคนทางไกลเขาก็บ่เอิ้นแม่ดอก เขามาขอก็ได้แล้วเขาก็สิมาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะคือจั่งน้ำมีน้ำมีบักพร้าวมีหยังเขามาเฮ็ดจั่งซี้น่ะ
บ่ อืม ไผมาเฮ็ดก็ได้เห็นบ่แม่
เขาก็มาเฮ็ดของเขา แต่ว่าตอนนี้ก็จักสิได้บ่ได้แม่ก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าแม่ก็ได้มาเมียนมาหยัง
ครับ
จั่งซี้แม่แม่ก็อยากอยากบอกอยากบอกไปอยู่ว่า
จ้า
คันคันมาปลงเพิ่นก็บ่เป็นหยังขอแต่ว่าทำความสะอาดให้แหน่อย่าวางละเวทละวาดหาหมามาเฮ็ดบ่
จ้า
ครับ
อืม
เหียสะทรายกาว่าธูปกับเทียนนี่ดับเฮาสิเอาเมียเฮาก็เมียโลด
อืม ครับ
ส่วนส่วนที่เฮาสิเอาเมียได้กินได้จังซี้นะ
ให้ธูปให้ไฟไหม้ธูปเบิดแล้วก็ลาลงได้อืม
ส่วน เออ เออล่าลงเอาเมียโลดคันมาอย่าสิเอามาค้างไว้ค้างไว้ลางเที่ยหมาก็มากินลางมดมาเจาะ
อืม
ครับ
ไก่มาเคี่ยมันมันสกปรกจังซี้นะแม่ว่า
อืม
แล้วแม่ไปไต่เทียน
ครับผม
จ้ะเอาบาดนี้บ่มีผู้มาเบิ่งประจำ
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์แฮงปู่กับย่านี่ได้ดังใจเลยขอนี่ได้ดังใจบะเลย บอกว่าโอ๊ย
อืมระวังมือเด้อแม่บาด
อันแม่ว่าว่างหันเนาะหลานเหรียญเหรียญปู่เด้อแต่ว่าเหรียญปู่อันบ่ได้งานนี่ไปสมัครไปเขาบอกเขาล่อๆอยู่นี่บ่สิเป็นเรียนบ่ซั่นเรียนมันก็
จ้าได้บ่บัดนี้
สันเขาอิ่มและไปแล้วเด้อปู่จะให้เกินสามมื้อซั่นพอดีเพิ่นลงไปยามมื้อแลงมาลูกว่าได้งานแล้ว
อืม อื
หมู่รุ่นมาก็ไปตัดสุดไปทำอยู่ท่าเดียวนี้
ม อืม
แน่นอนเลยว่าโอ้ยแน่นอน
แน่นอนเลยบ่เกินสามมื้อเลย
แน่นอนเลยได้เกินสามมื้อเด้อเหรียญเจ้าบ่มีงานทำแล้วเด้บ่มีเงินซื้อกินเด้อนะบอก
ขอนี้ได้เลยใช่ไหมครับคุณแม่
อืม
ได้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 
อืม
หัวยุ่มยุ่มยุ่มแล้วแล้วเราหัวยุ่มยุ่มแล้ว
ครับ
ก็เลยบอกเพิ่นก็ว่าได้เงินบ่ละได้เงินเดือนพุ่นละวางหันมันเป็นวิกเดียวนึง
อืม
เงินบ่พอก็เลยว่าได้เงินเป็นเดือนพุ่นละบ่อีหยังมากมายดอกก็มากมายเราให้ใกล้ตัวมากมายเท่านั้นล่ะให้เพิ่นบ่ได้ยากบ่ได้อีหยังมากมาย
อืม
บ่ได้เฮ็ดยาก
อืม
ง่ายๆว่าแต่เว้าแล้วให้เฮ็ดตามคำเว้าแจกันแจกันดอกไม้เขาก็มาใส่อันที่ธูป
มื้อ มื้อนี้แม่สิขอเลขบ่ค่ะมื้อนี้
แม่แม่แม่บ่ได้ขอแต่ว่าช่วงนี้แม่สิบอกเลยเด้อเข้าพรรษานี่แม่สิบ่เอา
เออ อืม
เอาแต่เพิ่นสิพูดแต่เพิ่นสิบอกเพิ่นบอกมาก็บอกคือว่าเข้าพรรษานี่แม่สิบ่ขอสิบ่รบกวนเพิ่น
จ้า จ้า
อืม
แต่ว่าท่านเข้าพรรษานั้นมาได้ขอได้โป๊ะเลย
แล้ว เข้าเข้าพรรษาวันไหนพรุ่งนี้
มื้อนี้แหละ
วันนี้
อืม
มื้อนี้แล้วเข้าพรรษา
ครับ
ก็แลงก็นอนวัดจังซี่นะ
อืม
เขียนแล้วนะดูเบิกทรัพย์
แงนบ่ได้แงนบ่ได้ อันนี้เลขธูปนะคะสองสี่เจ็ดคือไหมบ่แล้วแล้วนะเดี๋ยวย่านเพิ่นหักก่อน ย่านเพิ่นหัก เดี๋ยวแอดสิจดให้ว้ายเออเออหันมาแล้วหันมาแล้วแม่แม่หันมาแล้ว
เออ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 โอ้ยปู่ให้หันมาแล้ว
โอ้ยปูหันให้แม่
เออเอาวางไว้
เออปกติถ้าติงปุ๊บนี่สิคูปั๊บเราได้เลขเนาะ
อืม
โอ้ยปุ่นน่ะสองสี่เจ็ดเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิจดให้เบิ่งชัดๆค่ะท่านผู้ชมก็ได้สองสี่เจ็ดนะคะ แล้วก็ตัดเลนออกมาเนาะจ้าก็ได้สองสี่สี่เจ็ดสองเจ็ดเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องทางบ้านก็อธิษฐานจิตเอานะคะจังใดก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตามกด subscribe
ใส่กาแฟห้องขีดกาแฟมันนะ
แม่ ย่าแม่ไหวแม่ล่าลงก็เอาเมื่อโลดบ่นะ
เออนี่แม่บ่ได้ล่าลงแล้ว
บ่อ๋อกับข้าวนี่สิบ่ได้ล่า
คันอันนี้แม่แม่ก็ให้ให้หมาต่อท่านให้หมาซุ่มนี่ละ
อืม อืม
อันนี้มันเป็นเงี้ยนกินเงี้ยนกินมาต่อนั่นอันนี้พิเศษอันนี้เอามาเป็น
อื
อันนี้เงี้ยนกินพระใส่ขนมมาใส่ในนั้นมันก็มีความสุขของเฮามาเฮ็ดของเฮามันก็มีความสุขของเฮา
ม ค่ะ ผู้ใดขอโชคขอลาภก็มาขอบนเอาเนาะแม่เนาะ
อืมอยากได้หยังก็มาบนเอา
ค่ะเป็นแนวทางนะคะ